ครับนี่ก็จะเป็นการ ล่อนทรายนะครับ เพื่อที่จะทำการฉาบปูน นี่ครับก็จะแช่น้ำไว้อย่างนี้ ร่อนเอาหินเอา
กวด
กรวดออก ให้เหลือแต่ทราย นะครับโดยโดยช่างใหญ่
อือฮึ
<laughs> ผู้รับเหมาใหญ่ <laughs> ลงมือทำเองครับวันนี้ เป็นทั้ง จับกังเป็นทั้งหัวหน้า เป็นทั้งผู้รับเหมา เป็นทุกอย่าง <laughs> นี่คือนายช่างใหญ่ เดี๋ยวไปดูผลงานกัน
เออไปดูผลงานด้านข้างหน่อยพี่เนาะ
นะครับนี่ นี่ ดูผลงาน
เออด้านข้าง
นี่นะครับการผสมปูน
ขออนุญาตผมยังครับขออนุญาตผมยังครับเออได้
เออ
ขออนุญาตผมยังครับ
อัตราส่วนเท่าไหร่ช่างอัตราส่วนเท่าไหร่
หนึ่งแปดครับหนึ่งแปด
หนึ่งต่อแปด ต่อหนึ่งกระสอบป่ะ
ครับทรายกับผู้หญิง
ทรายแปดปุ้งกีปูนหนึ่งกระสอบ
สำหรับการ
การฉาบ
ครับผม
อ่านี่คือปูนฉาบนะครับ นี่ก็เป็นหลังจากที่เราแช่น้ำไว้ประมาณสักกี่นาทีเมื่อกี้ห้านาทีเนาะ เพื่อที่จะให้เนื้อปูนกับทรายเข้ากัน ก็มาคนคนครับผสมให้เข้ากันนะครับเป็นเนื้อเดียวกัน จะได้ฉาบง่ายๆ ครับนี่ก็คือขั้นตอนการผสมปูนฉาบ อัตราส่วน ปูนหนึ่งถุง
ทรายแปด
ทรายแปด แปดแปดถังอ่าแปดบุ้งกีหรือ เท่ากันเท่ากันไหมเนี่ย
บอบอครับแปดตรงนี้ประมาณเท่าๆกัน
แปดบุ้งกีนะครับประมาณนี้ครับแปดบุ้งกีอ๋อประมาณนี้เนาะ
นิดหน่อย
นี่คืออัตราส่วนการผสมปูนฉาบนะครับ มาดูเบื้องหลังครับเนี่ยวันนี้ฉาบ
หลังเบื้องหลัง
ด้านหลังครับก็จะขึ้นหน้าปูนก่อน ครับ ต้องขึ้นหน้าปูนก่อนใช่ไหมครับ
ครับขึ้นมาพูดก่อน
นี่คือ อัตราส่วนในการผสมปูนหนึ่งต่อแปดใช่ไหม ปูนหนึ่งลูกต่อทรายแปด แปดบุ้งกีบ่หรือแปด
ผู้จีแต่ถังก็ได้
แปดถัง
เท่ากันถังกับผู้จีก็เท่ากัน
เออเออเออ เออเท่ากันครับ แล้วหลังจากขึ้นแล้วนี่ทำยังไงต่อ
นั่งไงขายของอยู่แล้วที่สุด
ชมกันตอนต่อไปนะครับ อ่านี่ครับเราก็ขึ้นรอบสองนะครับเพื่อที่จะให้มันเต็ม ให้มันเต็มนะลุงครับ นี่เริ่มจะเต็มหน้าหน้านี้แล้วนะครับ เป็นขั้นตอนการ ปรับ
รีบลูก
ปรับ
ปั๊มหนา
หน้าอ่าปรับหน้า ให้มันเสมอเนาะ ก่อนที่จะทำการปั่น
อีกเดียวนึง เพราะมันแห้ง
เราก็จะทำการปั่นอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นการขั้นตอนการปั่น ปั่นหน้า ปูน ชุบน้ำก่อน ชุบน้ำ แล้วก็ปิดน้ำออกให้มันหมาดหมาด หมาดๆนะครับ ก็ใส่วิธีการใส่ก็ เอาละนะครับ ก็จะเริ่ม ลงฟองนะครับฟองน้ำ อ่าลงฟองน้ำไปเรื่อยนะครับ จากลงฟองน้ำเสร็จแล้วนะครับก็ใช้ไม้กวาด ดอกหญ้านี่แหละครับ
ปาดลูกทราย
ปัด ปัดทรายออก ปัดทรายออก เสร็จแล้วนะครับก็ปล่อยให้แห้ง แล้วก็จะทาสีเป็นขั้นตอน
ตอนต่อไป
สุดท้าย นี่นะครับ หลังจากฉาบเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ ส่วน ข้างในเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนั้นนะครับ หลังจากที่เราปัดฝุ่นออกก็จะเรียบนะครับไม่มีฝุ่นไม่มีทราย ติดตามผนังนะครับ อ้าวที่หมายเลขโทรศัพท์อ่าบอกเลย
ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
เจ็ดแปดห้าห้าครับ
เจ็ดแปดห้าห้า
ครับ
อ่า โดย บริษัท ช่างคิว
อ่า
เอาช่างคิวดีกว่า
หีบเหล็กครับหีบเหล็ก
ฮะ
หีบเหล็กครับ
เอาหีบเหล็กด้วยวะโอ้รับทุกอย่างเลยนี่ครับ
ครับ
นั่นน่ะผลงานทุกอย่างเนี่ย
เน้นเน้นหีบสร้างหีบ
ผลงานทุกอย่างที่ท่านทำก็นู่นเนี่ยครับนี่ครับกับทีมงานช่าง ทุกอย่างเลย
เดี๋ยวเลยอ่ะใต้สองกับบ้าโอ้โหกูหลุดไปเลยอ่ะ
อ๋อทุกอย่างนี่แหละครับนี่คือผลงานของท่านทั้งนั้นนะครับสนใจ
อีกกระบะที่สองเลย
เทพื้น พื้นต่างๆงานเหล็ก งานทุกอย่างนะ งานทุกอย่างนะพูดง่ายๆทุกอย่างเลยที่เป็นงาน ก่อสร้างงานต่อเติม ขึ้นบ้านใหม่
อ่าที่บ้านใหม่
สร้างบ้านใหม่ ยกเสา นู่นแหละตั้งแต่นู่นแหละแรกๆเลยนะครับนี่คือผลงานฝากผลงานท่านไว้หน่อย นะครับ ต้องสนับสนุนกันนะครับ งานฝ้าก็โอเคครับงานไฟฟ้าก็ได้ งานรั้ว เหล็กดัดได้หมด
ตัดไม้ทำลายป่า
อืม ตัดไม้ก็ได้ถางป่าก็ได้ เอาทุกอย่าง อ่าถางหญ้านู่นแหละเริ่มตั้งแต่ถางหญ้านู่นแหละก็ก็ใช่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ทำทุกอย่าง <laughs> เดี๋ยวในสวนสวนข้างบ้านนี่ก็ฝีมือ อ่าน้าช่างนี่แหละครับ ทั้งตัดหญ้าดูแลหญ้าต้นไม้นี่ได้หมดครับ สุดยอดเลยครับสำหรับ เบื้องหลังการทำงานครับวันนี้ครับได้มีโอกาสมาถ่ายทำ หลังจากเสร็จนี้จะไปทำตรงไหนต่อ
ข้างบ้านอาจารย์นี่
อ๋อนี่
ยังไงด้านข้างเนี่ย
อ๋อด้านข้างนี้ครับนี่ ก็จะทำการต่อหลังคาออกไปอีก แบบเดียวกันนี่แหละต่อหลังคาเพียงแต่ว่าไม่ได้ก่อนะครับแล้วก็เทพื้นเทพื้นด้วยนะครับบริเวณนี้ครับ เหล็กก็สั่งมาพร้อม อุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอุปกรณ์ในงานไฟ หลอดไฟนี่งานไฟงานสี งานสุขภัณฑ์ งาน ติดตั้งอุปกรณ์ประตูหน้าต่างเออประตู ประปา อ่า ฝ้าเพดาน แล้วก็กระเบื้องนี่ก็เป็นงานต่อไปนะครับแล้วค่อยมาชมกัน ในการติดตั้งท่อประปาก็เสร็จเรียบร้อยมาแล้วนะครับ อุปกรณ์ฝ้าครบนะครับ หลังจากฉาบเสร็จ ก็จะทาสีแล้วก็ขึ้นฝ้าเพดานนะครับ ไว้ติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ